สวัสดีในยามเช้าๆนะครับผมกลับมานี่ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับผม ลงมาเบิงนาข้าวนะครับ หลังจากฝนตกต่อเนื่อง มาหลายมื้อแล้วนะครับผม บรรยากาศท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มนะครับ ปกคลุมไปด้วยเมฆนะครับผม ความชื้น ในชั้นบรรยากาศก็ค่อนข้างสูงนะครับช่วงนี้ ครับก็หลังจากที่ ให้ปุ๋ยรับรวงไปแล้วนะครับผม กับ ปริมาณในการใส่ก็ ทั้งหมดสี่ไร่นะครับ ใส่ไปแค่กระสอบเดียวนะครับผม ก็เป็นปุ๋ยสูตร ยี่สิบเก้า ห้า สิบแปด นะครับผม หว่านพอได้อ้อยนะครับผมบ่ได้ใส่หลายนะครับผม ก็ข้าวก็เริ่มเขียวแน่อยู่นะครับ ก็ข้าวพันธุ์นี้นะครับ เป็นพันธุ์ ทางบ้านเอิ้นว่ากอขอเตี้ยนะครับผม กอขอเตี้ยนะครับ ต้นบ่สูงนะครับ จะให้ ผลผลิตดีนะครับ ให้ฮวงดีนะครับผม ฮวงใหญ่นะครับ พันธุ์นี้นะครับผม บ่รู้ว่าเป็นเบอร์หยังครับ แต่ว่าเป็น พันธุ์กอขอนะครับ ก็พื้นที่นาของผมก็จะมีอยู่แปดไร่นะครับผม ปัญหาปีนี้นะครับผม ก็จะ มีปัญหาในเรื่องของข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ แล้วก็พวกข้าวนกนะครับผม ก็เสียหายไป เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ปีนี้ ซุมนี้เฮ็ดใหม่รอบสองซื่อๆนะครับเนี่ย รอบแรกหว่านไปนะครับ ก็ ปรากฏว่าหญ้าเกิดนะครับ ก็เลยไถ หาหว่านตมนะครับผม รอบสองนะครับผม แปลงที่บ่ได้เฮ็ดนะครับ เฮ็ดใหม่นะครับนี่ ปัญหา ข้าวนกนะครับนี่ หญ้าข้าวนกล้วนนะครับ ก็เสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกนี้ เสียหายไปก็ ประมาณสี่ไร่ห้าไร่เลยล่ะครับผม นาก็เริ่มเฮ็ดยากไปเรื่อยนะครับ เฮ็ดเทื่อเดียว ก็บ่แล้วนะครับผม เฮ็ดหลายรอบนะครับ นี่นะครับ แม่นเบิดนะครับ นี่ข้าวนกนะครับ ขาวจันทานนะครับนี่ อันนี้คือเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ โซนนี่ จักสิแก้แนวใดครับพี่น้อง เอายามาฆ่ากะ บ่ดับนะครับผมบ่ดับแนวนะครับ วิธีที่ดีที่สุดก็คือต้อง ไถนะครับ ไถหลายๆรอบนะครับผม ไถให้มันเกิดแล้วก็ไถอีกนะครับผม หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ก็ คิดว่าจะลองใส่ จุลินทรีย์นะครับผม มันมีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งอยู่นะครับมา ใส่ย่อยสลายพวก ตอซังข้าวนะครับผมหรือว่าเมล็ด ข้าวดีดนะครับข้าวเด้งนะครับผม ก็ หาวิธีแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับผม ถ้าลักษณะนี้นะครับผม ข้าวที่เฮาหว่านไป จะบ่ขึ้นเลยนะครับผม ก็ พวกข้าวนกจะงำเบิดนะครับผม บ่เหลือฮอดข้าวนะครับ ข้าวที่เฮาหว่านไปจักไปอยู่ไสนะครับ มันจะเบียดสู่พวกนี้บ่ได้นะครับผม ปีกายนี่บ่หลายนะครับมีแต่เลาะคันนานะครับผม พอมาปีนี้ เต็มพื้นที่แล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เสียดายครับเสียดายพื้นที่นะครับผม สี่หาไร่นี่ก็ได้ เฮ็ดดีๆก็ได้สองสามเกวียนอยู่เด้พี่น้อง ปีนี้ก็ อึดข้าวแต่หัวปีนะครับ เพราะว่าได้ซื้อข้าวกินแล้วนะครับผม ปีนี้จักสิได้ข้าวบ่ ข้าวที่ ส่งไข่ๆแน่ก็เหลืออยู่ประมาณสี่ไร่นะครับผม สามไร่กว่าถึงสี่ไร่นะครับ ก็งามแน่อยู่นะครับผม ก็ หว่านปุ๋ยสอบหนึ่งแล้วก็ มาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบน้ำนะครับผม สำหรับปุ๋ยรับรวงนะครับผม ปุ๋ยทางใบผมก็จะ ใส่ปุ๋ยเกตนะครับผมสูตร สิบสองศูนย์สี่สิบสามนะครับผม บวกกับถาดสังกะสีนะครับผม แล้วก็น้ำมันขี้หมูนะครับผม ผสมปนเปกันไปนะครับผม ทดลองเบิ่งนะครับ นี่นะครับลักษณะของ ข้าวนกนะครับ ข้าวดีดข้าวเด้งนะครับผม เห็นมีหน่อยๆนะครับผมถ้าปล่อยไว้ ปีต่อไปมันจะลุกลามนะครับผมไปทั่วแปลงเลยครับ เห็นไหมครับนี่ขาวๆเป็นมะย่อมมะเยี่ยมนี่แม่นเบิดนะครับ อันนี้โซนข้าวเหนียวนะครับ ทางนี้โซนข้าวเจ้านะครับผม ข้าวมะลินะครับผม กับเท่าที่เบิ้งก็จะลงเรืออยู่ ไร่เดียวนะครับผม ที่สิพ่อได้กินแน่นะครับผม ส่งสีอึดข้าวเจ้านะครับเป็น ทางบ้านผมส่วนหลายก็ จะเน้นกินข้าวเหนียวกันนะครับผม ก็ ผมเป็นเคยเนาะ ผมมาอยู่ผมก็ จะกินข้าวเจ้าส่วนมากนะครับผม ข้าวเหนียวจะไม่ค่อยกินนะครับ แต่ก็ดีนะครับพันธุ์ ขอคอเตี้ยนะครับผม กับพื้นที่ใด ยังมาท่านมีพันธุ์นี้นะครับ ลองหามา หาเมล็ดพันธุ์มาปลูกเบื้องหน้าผม เพราะว่าลักษณะต้นเขาบ่สูงนะครับผม ประมาณหกสิบเซน นะครับผม ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเพียงหัวเข่านะครับผม เข่าเขาจะบ่ค่อยเลี้ยงต้นนะครับผม อาจจะเลี้ยงเมล็ดนะครับผมส่วนมากนะครับ ช่วงนี้ก็ กลมเบิดแล้วนะครับผมไก่จะถอดร่วงแล้วนะครับผม น่าจะอีกประมาณ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ก็น่าจะได้เห็น เขาถอดร่วงแล้วนะครับผม ครับ ก็ น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับผม ฝนตกเรื่อยๆอยู่นะครับ มาไล่อัดน้ำ ดูพอสมควรนะครับ ฝนตกมาย่ำใดก็ขั้นหน้าขาดนะครับ ต้องรอเบิดฝนก่อนนะครับคอยมาอัดอีกเทื่อนึงนะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ หน้าเขา นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปนะครับผม การเฮ็ดเกษตรต่างๆนะครับผม หน้าเขาไร่มันสำปะหลังนะครับผม สำหรับผม เป้าหนงนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ